ได้กบพี่น้องพุ่นบักนั่นนั่งอยู่พุ่นตัวบักไงพี่น้องพุ่น เห็นบ่ ตัวบักไงนั่งเอเลียดอยู่นี่ เบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นจังได โอ้ย ป๊าดตัวบักไงพี่น้องบ่ถือครับ เฮ้อเสียดายสุดบ่ถือ ตัวบักใหญ่พี่น้องมึงนึงนี่ <laughs> โอ้ยฝีมือตกคักผมมันบ่ถือครับ สัตว์แหลมใส่ก็บ่ถือโอ้ยตายพี่น้องย้อนมาผู้เดียวมือหนึ่งก็ทายครับผมมือหนึ่งก็สับใส่ เอาไปพี่น้องลุ้นกันแต้มหนาครับผม ลุยไปนี่ล่ะพี่น้อง น้ำเพียงแอวพี่ครับนี่ ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับ โอ้ยพี่น้อง ป๊าดถูกกบใหญ่ครับ โดดทางหลังนี่ทวนหนึ่งวังหนึ่งนี่ ป๊าด พุ่นตัวหนึ่งพี่น้องตาเหลี่ยมๆอยู่ไกลๆพุ่น พุ่น ตาขาวๆเหลี่ยมๆแม่นแล้วครับหัน ว่าจะให้เบิ่งสนุกได้มัดท่านได้มาแต้มเดียวหนึง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวลำบากในการถ่ายทำเลยครับไป ปลาหยามันหกพี่น้องบ่เห็นกบครับผม บางนึงกระโดดออกไปจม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 อยู่ ปลาหยามันหกปลาหยามันหกพี่น้อง ต้องได้คอยเบิ่งไปครับย่างใจห้อนบ่ได้ครับผม จัดเร็วแต้มหนึ่งพี่น้องบางนึงนี่จักอยู่บ่อยู่ เดี๋ยวจับเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ โอ้อยู่อยู่พี่น้อง ได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับผม ตัวกำลังงามครับผม ใส่กำลังงามพี่น้อง โอ้ยนี่แหละครับกบเกาหลีพี่น้องเมืองเอาครับผม งามๆครับผม มันขึ้นอยู่ทั้งนอกพุ่นพี่น้อง มันเป็นปลาบักอันกระจับครับผมปลาบักกระจับเกาหลี ขึ้นอยู่ทั้งนอกพุ่นหลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ฟังมันก็หกบัดนี้เบิ้งพุ่น หกเป็นแต่ปลาได้ ลุยน้ำลุยหยังเอาพี่น้องไป ไปกันตัวครับได้สองแต้มแล้วครับผม มันหกพี่น้องยางเทิงฟังเมื่อไหร่ครับ นี่ลุยน้ำเอาครับผม น้ำก็น้ำเลือกเด้อพี่น้องเด้อเพียงแอวเพียงหัวใจอยู่นั่นนั่นนั่น หาอยู่หากินไปละพี่น้อง เพราะว่าได้ซื้อเพิ่นครับผม ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ปาด ปลาลูกคอกครับ ปลาค่อลูกคอกพี่น้อง เห็นลูกมันบ่ครับพุ่น ลูกมันเต็มอยู่ ปลาค่อลูกคอกครับ ปาด ตัวเท่าแข้งนี่พี่น้อง พี่ ลูกมัน ซัดออกไปวังนึงนี่พี่น้องผมพุ่น ลูกยังเต็มอยู่ ปาด ลูกใหญ่ปานนี้ บ่ทันปลาลูกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เป็นร้อยพี่น้องลูกมันน่ะ พุ่น ตัวแม่มันซัดออกไปวังนึงนี่พี่น้องผม บ่ทันครับ เห็นแต่ลายๆ ครับ ตัวเท่าแข้งนี่ ก็แม่นนั่นผมก็บ่เห็นดอกพี่น้อง ว่าเห็นมันมีลูกอยู่ครับ แม่นปลาค่อหรือปลาโดเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องผม พุ่น ลูก ตรงนี้นั่งเอเลดอยู่นี่พี่น้อง นั่งเอดเป็ดอยู่นี่บ่ เบิ่ง คมไว้ซื่อนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้แทงมันหรอก คมมันไว้ซื่อครับผม ตัวกำลังงามครับ ตัวกำลังงามพี่น้อง ส่ำ 3-4 นิ้วนี่แหละครับผม เก็บอีกแต้มหนึ่งครับผม ไปต่อครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับ ได้สามแต้มแล้ว แต่ว่าพ้อตัวบักใหญ่บ่ได้มัน พุ่นตัวหนึ่งพี่น้องนั่งอยู่เทิงพุ่น ตัวน้อยครับนี่ ทันบ่นี่ ทันบ่ อุ๊บ อ๋อ เรียบร้อยพี่น้อง อ๋อ ทันอยู่ครับ ตัวน้อยก็ทันครับ ส่ำเขียดโม่นี่แหละครับผม หาอยู่หากินไปพี่น้องผม โอ้โห หม่องนี่ไปตามมีกบใหญ่พี่น้อง พ้อกบใหญ่ตัวหนึ่ง เอาบ่อยู่ครับผม ที่แม่นรุ่นปู่มันพุ่นแหละครับ ตัวนั้น เอาบ่อยู่อีหลีครับ ป๊าดโถพี่น้อง ให้เบิ่งบักนี่กับบักใหญ่ครับผม ตัวบักใหญ่ครับ เดี๋ยวกดไว้ กดอยู่บ่เนาะพี่น้องผม อยู่ครับ อยู่ อยู่ ป๊าดโถพี่น้อง ใหญ่อีหลีครับบักนี่พุ่น อยู่ครับ กดอยู่ครับผม บ่ได้แทงนะพี่น้อง กดเอาครับผม พุ่น เบิ่งขามันเอาโลดนี่ เรียบร้อยพี่น้อง มันหมานครับผม จัดอีกแล้วครับผม มีฮอดเขียดโม่ไว้นั่งเข้าเมาอยู่นี่ พุ่น สรุปผลงานเนาะพี่น้อง ค่ำคืนนี้ครับ โอ้ หมานๆ ครับพี่น้อง ได้ห้าหกโตครับผม